ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ อยู่แทบบ่ไหว หัวใจนี้ในเมื่อวาน มืดไปทุกด้าน ก้าวผ่านถนนคนไร้ หากบ่เจอคนดี ป่านนี้สิเป็นจังใด ทุกๆอย่างก้าวผ่านมาได้ ด้วยน้ำใจงดงามที่เจอ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกเหงาๆค่ะ ก็นั่งถักทอไปเรื่อยๆ งานรั้วงานสวนก็หยุดเอาไว้ก่อนเนาะ วันนี้ นำงานฝีมือมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณพี่อำไพนะคะ ที่ขอมาบอกว่าถ้าหมวกไหมพรมสีดำเสร็จแล้วช่วยรีวิวให้ดูด้วยค่ะ แต่ผักกาดหอมก็ เอาไปใส่หลายครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้รีวิวให้ดูชัดๆนะคะ ค่ะวันนี้อยู่บ้านเหงาๆค่ะ คุณแลมโบ้เข้างานกะกลางคืนนะคะ คุณแลมโบ้ไปทำงาน วันนี้แกออกประมาณเที่ยงวันค่ะ เพราะว่าเข้าโรงยิมก่อนแล้วก็ไปทำงาน คุณแลมโบ้เข้างานบ่าย 2 โมงไปจนถึง 5 ทุ่มนะคะ ก็อยู่บ้านเหงาๆค่ะ กับเด็กๆกับลูกๆ <laughs> เจ้าคิดเหลชัยย่าแล้วก็ สกูตเตอร์ค่ะเขาก็อยู่ในมุมของเขามีเจ้าคิเหร่อ่ะจะมา ออดอ้อนอยู่แถวแถวเนี้ยค่ะเห็นผักกาดหอมร้องเพลงแบบว่าใช้เสียงอะไรเงี้ยเขาก็เขา ก็เข้ามาหอมมาก็เป็นเพื่อนที่ดีอ่ะนะ เพื่อนคลายเหงาได้เลยนะเมื่อก่อนนี้ก็ไม่เคยคิดว่า จะได้เลี้ยง หมาเลี้ยงแมวอะไรเงี้ยค่ะพอ มาอยู่กับพวกเขาแล้วมันมีความรู้สึกว่าคลายเหงาแล้วก็อบอุ่นนะพวกเขานี่เป็นเพื่อนที่ดีได้เลยค่ะก็วันนี้ผักกาดหอมก็มีงานฝีมือเล็กๆน้อยๆนี่แหละมาฝากค่ะอันนี้เป็น หมวกไหมพรมค่ะผักกาดหอมก็ถักไปตามลายจินตนาการก็บอกกับเพื่อนๆหลายครั้งแล้วเนาะว่าผักกาดหอมไม่ได้เก่งอะไรหรอก ก็ถักไปตามจินตนาการค่ะคิดลายแบบไหน ก็ถักไปค่ะ คลายเหงาค่ะก็ชอบงานฝีมือต่างๆนะคะหมวกใบนี้ก็จะออกมาในลักษณะนี้แหละค่ะสีม่วงนี่จะเยอะหน่อยค่ะอันนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะถัก ให้ผักกาดหอมก่อนเพราะว่าใบใหญ่ หน่อยนะแล้วก็จะถักให้คุณย่าด้วยค่ะเราจะสวมใส่เหมือนกัน อันนี้ เราได้สองด้านนะคะสวมใส่ทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือจะเรียบหน่อยนะ ด้านในก็จะเป็นแบบว่าขั้นๆแบบนี้งานนี้คือถักด้วยโครเชต์ไม้ไผ่นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเลมโบ้ค่ะสรรหามาให้นะคะ เป็นโครเชต์ไม้ไผ่นะคะนี่ บัมบูคือไผ่นะคะไม้ไผ่ก็มีเบอร์8เบอร์8เบอร์10และเบอร์12ค่ะผักกาดหอมก็เลือกเอาเบอร์ 8.0 เล็กหน่อยค่ะ ก็ไม่น่าเชื่อนะว่ามันก็ถักได้โอเคมากค่ะไหมพรมของเรามันก็มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่ไงคะ แต่ก็ไม่ได้คิดว่า คุณเลมโบ้จะซื้อมาให้ ก็น่ารักมากไม่เคยคิดว่าจะมีโครเชต์แบบไม้ไผ่นะ ถักแล้วแบบได้อารมณ์มากเลยนึกถึงว่าสมัยก่อนที่สานหวิงอ่ะแม่เขาจะมี ไม้ที่ทำขึ้นมาเพื่อสานแหสานหวิงอ่ะอันนี้เรามีโครเชต์แบบไม้ไผ่ดูค่ะ นี่ก็จะเป็นโครเชต์แบบว่าถัก ตามขนาดอะนะ ก็ก่อนที่ จะถักหมวกใบนี้ให้เสร็จนะคะผักกาดหอมก็จะ เอาหมวกมาให้ เพื่อนๆได้ชมเนาะ บางท่านก็อาจจะเพิ่งจะเข้ามาค่ะเพิ่งเข้ามาชมค่ะก็เลยได้แนะนำไปทีเดียวเลยเนาะ ค่ะอันนี้หมวกใบนี้ก็ถักไปตามจินตนาการ <laughs> นี่เป็นใบแรกนะคะค่ะนี่ผักกาดหอมก็ทำสองด้านเหมือนกันนะคะ ค่ะด้านนี้ ค่ะพลิกออกมาก็จะเป็น อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ถ้ามันยาวคือไหมพรมอ่ะมันเก็บได้อยู่แล้วค่ะเราจะใส่ขนาดไหนแบบไหนยังไงก็ได้นะคะ มันไม่ใช่ แก๊ปหรือว่าเป็น หมวก ปีกอะไรเงี้ยเราจะ กาดหอมก็นี่นะคะอันนี้หนึ่งใบนะคะ นี่มีพี่สาวทางเยตบอยนะพี่เขา จองมาแล้วค่ะก็ยัง คุยกับคุณแลมโบ้อยู่ว่าเราจะไปส่งยังไงยังไงอะไรเงี้ยพี่เขา จะส่งที่อยู่มาให้ค่ะ เนี่ยแต่ละลายเขาจะไม่เหมือนกันนะคะก็คือ คิดไปแบบไหนผักกาดหอมก็ทำไปแบบนั้น <laughs> ค่ะมันเป็นลายที่เราผสมผสกันค่ะก็เราดู YouTube ด้วยแล้วก็พื้นฐานก็พอเป็นบ้างค่ะมันก็เลยเอามาคิดเอาค่ะว่าไม่ให้มันซ้ำกันค่ะ ทรงด้วยนะคะอันนี้ก็ ชอบค่ะนี่ผักกาดหอมทำกิ๊บเก๋ไว้ด้านหลังนิดนึงนะคะเวลาใส่แล้วก็ให้หัวทุยๆงอนๆนิดนึงค่ะนี่ก็เป็นของผักกาดหอมเองค่ะ ก็จะทำให้มันคล้ายๆกับของคุณย่าถ้ามีโอกาสก็จะได้สวมใส่เหมือนกันค่ะคุณย่าชมค่ะคุณย่าชอบค่ะก็เลย เห็นว่าท่านชอบก็เลยเดี๋ยวจะถักสีม่วงให้ที่ ก็ขอขอบพระคุณคุณพี่อำไพนะคะที่ขอมาค่ะว่าให้รีวิวหมวกสีดำให้ชมหน่อยนี่ก็คืออีกด้านหนึ่งนะแต่สีดำมันอยู่ด้านในค่ะถักให้มันแตกต่างแบบกันไปค่ะก็เลยถักเป็นดอกไม้ใส่ตรงนี้นะคะ ก็ อันนี้เป็นด้านสีดำนะคะ ทีนี้คุณแลมโบ้บอกว่าที่รักเธอถักอีกสักใบสิแล้วก็เอาดอกไม้ที่เธอถักเนี่ยเป็นสีแดง แล้วก็ด้านบนเป็นสีแดงผักกาดหอมก็คิดว่ามันจะตัดและชัดกันเกินไปค่ะ ก็เลย ออกไอเดียมาว่าพลิกออกมานะคะผักกาดหอมก็กลับออกมาค่ะพลิกออกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ผักกาดหอมก็ถักสีดำแดงค่ะผสมกันนะเอาได้ถักคู่อ่ะ ค่ะก็ถักให้มาเป็นดอกไม้ คลิปก่อนที่แล้วก็สวมใส่ไปค่ะก็ถักดอกไม้ใส่แล้วก็เนี่ยอันนี้ก็เป็น 2 in 1 ค่ะ ค่ะก็นี่นะคะหมวกที่คุณพี่อำไพ ขอมาว่าให้ รีวิวให้ชมหน่อย และหมวกไหมพรมก็เสร็จอีกใบหนึ่งแล้วนะคะ เป็นสีม่วงค่ะ2 in 1 เหมือนกันนะคะ ด้านนี้ผักกาดหอมใช้ ปม ผสมสีน้ำเงินน้ำเงินดำค่ะ อีกด้านหนึ่ง เป็น สีม่วง ส่วนลายหมวกก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นลายเรียบนิดนึง ปอมก็จะเป็นสีเดียวกันค่ะ ส่วนด้านนี้ เราทำหมวกหัวสูงค่ะ ปอมเขาจะซ่อนอยู่ มันก็จะทำให้หัวเราทุยๆด้วยค่ะ ดูผมดูเป็นผมเยอะหัวทุยอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันมีปมอยู่อีกอันหนึ่ง แต่ผักกาดหอมชอบใส่แบบหลวมๆสบายๆค่ะ ไม่ให้รัดหัวมากนี่นะคะ หรือว่าเราจะเอาขึ้นมาแล้วก็ให้มันตกๆแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ ด้านนี้ก็ใช้ปอมสีเดียวกับไหมพรมนะคะ เราสามารถใส่ทั้งสองด้านได้นะคะ ใบหนึ่ง 2 in 1 ค่ะ ก็ไม่น่าเชื่อเนาะ โครเชต์อันใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ โครเชต์ไม้ไผ่ โครเชต์อันใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราถักออกมาเท่ากับเราใช้ netting เลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่ ไหมพรมเส้นใหญ่ค่ะ จะถักได้ช้าได้เร็ว มันก็เป็นงานฝีมือที่เราทำเพลินๆค่ะ ทำเอาไว้สวมใส่เองหรือ ไว้ขายก็ได้นะคะก็มีคนจองมาบ้างเหมือนกันค่ะเอาไว้เป็นของฝากของต้อนค่ะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะก็ ชอบงานฝีมืออยู่แล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ชมคลิปแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกับช่องเล็กๆของผักกาดหอมๆเสมอมาค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า